เจริญพรโยมทุกๆท่านนะ ที่ เข้ามาปฏิบัติ ธรรมที่วัดมาบจันทร์ ในวันนี้วันที่ 6 ถึงวันที่ 14 เดือนกรกฎาคมเนี่ย ก่อนเข้าพรรษา ทั้งผู้ที่เข้ามาทาง ออนไลน์ด้วยเนาะ ก็คงจะ ทำพิธีเปิดการอบรม ในการอบรมนั่นก็ ต้องเป็นคนพูดน้อย ใช้ เวลาในการภาวนาให้มาก ในการภาวนาช่วงเวลาก็ปิดมือถือปิดการสื่อสาร เราก็ตั้งใจกันมานานละ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วย นะ เสียสละเวลาเสียสละทรัพย์ มุ่งมั่นมาหาความสงบเนี่ย ก็ต้องตั้งใจ เอาจริงจัง ไม่อยู่ทางบ้านเราอาจจะเข้ามาในบางช่วงเวลาก็ไม่เป็นไร ให้ตั้งใจมีสติกันได้มากอะ เมื่อเราพูดน้อย เรานอนน้อยเราฉันน้อยเราก็ภาวนาได้มากนะ ก็เป็น เหตุปัจจัยให้เราที่จะได้รับ ความสงบ แม้เราจะอยู่กัน หลายคนก็ตามพูดให้มันน้อยที่สุดไม่จำเป็นก็ไม่พูด แต่ไม่ถึงขั้นที่ว่าจะไม่พูดเลยนะ แต่พูดเท่าที่จำเป็นจริงๆการทานอาหารเราก็ไม่พูดอีก อย่างนี้ก็เมื่อมาตั้งใจ ในช่วงระยะเวลา8 วัน 9 วันเนี้ยอาจจะได้รับความสงบ จิตอาจจะรู้จะเห็นเข้าใจ ในธรรมะ เมื่อเรา สำรวมระวังละ ตาหูจมูกลิ้นกายของเราเนี่ย สำรวมไม่มาก เพราะอารมณ์เข้าไปสู่ที่ใจใช่ไหม เราจะยินดีเราจะยินร้าย ถ้าเรารู้จักการปฏิบัติก็ฝึกจิตไม่ยินดีไม่ยินร้ายตรงนี้แหละทางที่จะได้ เห็นธรรมะ กำลังอุเบกขาจิตนี่มันมีมากขึ้นมากขึ้นเราก็จะเข้าใจละ เห็น ความเกิดดับของรูปของนามได้ ไม่ใช่ที่ไหนเลย นะเราเอากาย กับใจมาแล้ว มาปฏิบัติแล้วนั่งอยู่นี่ก็มีกายมีใจ ยืนเดินนั่งนอนก็มีกายมีใจ มีสติ ให้มากนั่นแหละ เป็นสิ่งที่สำคัญ การฟังธรรมมันก็ฟังไปด้วยมีสติด้วย ไม่ส่งจิตฟุ้งซ่านไปที่ไหน จะยกระดับจิตใจของเราได้เป็นอย่างดี สมาทาน ศีลห้าหรือศีลแปด เพราะศีลนี้เป็นพื้นฐานนะ พื้นฐาน ถ้าผู้มีกำลังแล้วก็ศีลแปดนะ ถ้าสุขภาพเราต้องการอาหารมื้อเย็นเราก็ศีลห้าก็ได้ แล้วศีลห้าและศีลแปดนี้ก็ อยู่ที่จิตใจถ้าสงบ จะรู้ธรรมหรือเห็นธรรมได้นะ ในสมัยพุทธกาลผู้ที่มีศีลห้านะ บริวารพระเจ้าพิมพิสาร ก็มีครอบครัวทำการงาน3 ใน 4ก็ได้บรรลุพระโสดาบัน เห็นได้ว่า ศีลเนี่ย สำคัญ ทีเดียว เมื่อเราระวังรักษา ถ้ายิ่งมาปฏิบัติอย่างนี้เป็นศีลในตัว อันนี้ศีลสมาทานจากพระ เราตั้งใจ เพียงการพูดน้อย การรักษาศีลก็ทำได้ง่าย พูดมากไปก็ฟุ้งซ่าน ส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อเลวไหล เพราะว่าเกิดจากจิตที่มันปรุงแต่ง ไปที่สมองสมองก็สั่งไปที่ ปากของเราในการพูด เพราะยิ่งพูดไปมากสมาธิมันก็หายหมดนะ เราสำรวมมาทั้งวัน ถ้าเราไปพูดสักครึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดเราปรุงแต่งไปชั่วโมงนึงถ้าเกิดเป็นเรื่องตัวเรื่องตนอย่างนั้นแหละ มันเรารับรู้อะไรเข้ามาสู่ใจ แล้วเราก็ยินดีไปยินร้ายไป ใจของเราสมาธิมันก็หายไป ต้องสำรวม ต้องระมัดระวังให้มาก เราคงจะเคย ภาวนากันมาแล้วเนาะส่วนใหญ่ก็จะเคยภาวนาแล้ว นะ ก็ให้ตั้งใจนะ ก็คงไม่ต้อง ให้ธรรมะมากหรอกพยายามปฏิบัติให้มากกัน นะในเวลาอีก20 นาทีก็จะพานั่งสมาธิ ต่อจากนี้ไปนะให้มีสติ อยู่ในปัจจุบันนั่นแหละ อย่าไปคิดไปกับอดีตหรืออนาคต พยายาม ให้มีสติอยู่ที่ลมหายใจ เข้าใจออก ใจเข้าภาวนาว่าพุทธใจออกภาวนาว่าโธ นึกพุทโธพุทโธพุทโธในใจก็ได้ พยายามให้ความคิดมันน้อยที่สุด ถ้ามันยังมีความคิดอยู่ก็ภาวนาเร็วๆนี่อย่างหนึ่ง หรือถ้าคนที่ถนัดพิจารณา ก็ใช้พิจารณาให้จิตสงบ บางคนจะไปพุทโธมันก็จิตไม่อยู่ไม่ชอบ ก็เราพิจารณาก็ได้นะพิจารณาร่างกายนี้มันไม่เที่ยง มันเป็นก้อนไม่เที่ยงก้อนมันทุกข์มันต้องแตกสลายไปไม่ใช่ตัวเราของเราพิจารณากลับไปกลับมาอย่างนั้น นะพิจารณาที่ผมขนเล็บฟันหนังอาการ32เนี่ยมันไม่เที่ยงทั้งนั้นเลย ในที่สุดมันก็ต้องแตกสลายไป ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนในการพิจารณาให้สู่ความสงบ ตามจริตนิสัยของเรานะ